ถ้าเพื่อนส่วนมาก บอกให้เอาออกนะ ก็คือต้องออกครับ เข้าใจไหมล่ะครับ ในเรื่องนี้ตอนนี้เราได้มา เราได้ชีวิตมานะลูก ได้ชีวิตมา ชีวิตไม่ใช่น้อยๆนะชีวิตคนนะ ตอนเล่นเกมขับรถนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ได้ชีวิตคนนะ เข้าใจไหม เริ่มแรกก็เล่น แบบที่นั่งสโมสรนั่นนะ เข้าใจไหมล่ะยังจำได้ไหม ถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนในที่นี้ต้องตีแคบเข้ามา เพื่อนอยู่ที่ลิเวอร์พูล บอกให้เอาออกก็ต้องเอาออกครับ คุณจะมาบอกว่าไม่ได้ผมเป็นหุ้นส่วนไม่ได้ คุณก็ต้องไปรับเช็ค อยู่ที่ทางจังหวัดอุดรธานีแล้วนะ แล้วทีนี้ จำเจ๊เหี่ยวได้ไหมครับ เจ๊เหี่ยวก็คือ นักเตะฝรั่งเศส เมืองน้ำหอม เจ๊เหี่ยวเป็นโค้ชของสโมสรอาร์เซนอล ตอนนั้นก็บอกว่าอาร์เซนอลตกรอบ ในถ้วยบาเคพรีเมียร์ลีก แล้วทีนี้อนุโลมใช่ไหมโดยคุณวีรวัฒน์เดชสิริใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เจ๊เหี่ยวดูรูปอีกทีหนึ่งนะเนี่ย จำตอนที่พ่อศักดิ์ อัดวิดีโอไว้ อัดวิดีโอไว้ได้ไหมได้ดูไหมพ่อศักดิ์นั่นน่ะ เอาภาพขึ้นไปประมูล จนเกิดปัญหาภาพอะไรบางอย่าง ภาพตอนนั้น ที่พ่อศักดิ์ถ่ายไปไม่ได้ใส่ชื่อกำกับไว้ ใช้ ครีมแต่งหน้า หรือพวกอะไรนะเขาเรียกแป้งฝุ่น ตัวนี้นะลูกดูดีนะดูมือแต่เป็นนั่นแหละ นั่นแหละ ขายให้ผู้หญิงคนหนึ่งนั่นนะ ขายให้ผู้หญิงคนหนึ่ง บอกว่าซื้อขาดตัวพ่อศักดิ์ก็เลยบอกว่าโอ้ยซื้อขาดตัวได้ไง ตอนนั้นพ่อศักดิ์รีบประมูลรีบขายนั่นแหละ คำว่า SALE sale มันมีอยู่ แต่พ่อศักดิ์ต้องไปด้วย ใช่ไหมแล้วล่าสุดนะพ่อศักดิ์จะบอกอะไรให้นะ พ่อศักดิ์ร่างภาพขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเซนต์ยอแซฟสกลนครเราเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะ อาจารย์ตัวผอมๆ ขออนุญาตเข้ากล้องวงจรปิดนะ คนนี้ลูกตัวผอมๆคนนี้นั่นแหละ แล้วทีนี้ในเรื่องของระบบกล้องวงจรปิดเราจะไปเข้ามั่วไม่ได้นะ เราต้องขออนุญาตก่อนไม่ใช่ว่า เรามีหน้าที่เราจะเข้าไปแบบมั่วๆไม่ได้เข้าไปดู ใช่ไหม อย่าลืมนะ เรื่องนี้นะ อย่าลืมนะ อะไรหลายๆอย่างอยู่นะคนไทยนะ อยากจะบริหารแต่บริหารไม่ได้เพื่อนก็ต้องเอาออกใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้พ่อศักดิ์คืนอะไรให้ คืนคำว่าคอ นอหนูคืนให้ เราทุกคนนี่ ผู้รักลิเวอร์พูล ผู้ชอบลิเวอร์พูลเป็นชีวิตจิตใจ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ช่วยกันบริหาร ให้มันอยู่ตลอดรอดฝั่งแล้วล่าสุดนี่จะไปเตะกับ เรอัลมาดริดหรือว่าเรอัลมาดริดนี่เรอัลมาดริดใช่ไหมเรอัลมาดริด ป๋าเป๊ปดิโกล่า พวกเราแบ่งกันแล้วใช่ไหมแบ่งกันแล้วใช่ไหม แบ่งแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ตอนนี้เตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอาขึ้นมาเลย ดูดีๆนะลูกนะ นักเล่นการพนันฟุตบอล เริ่มไล่ลงตั้งแต่ สมมติว่า ทั้งหมด64ทีมสมมติลูกสมมติ64ทีม64ทีมค่าสมัคร ตั้งแต่เริ่มแรก เมื่อมาถึงรอบชิงปุ๊บ แบ่งออกเป็นสองฝั่ง สาย A กับสาย B ธรรมดา ลงกันมา ลงขันเรียกเขาเรียกว่าลงขัน คนละไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ สมมุติว่า เอเวอร์ตันได้เข้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรามองดูแล้วว่าโอ๊ยเอเวอร์ตันเป็นมวยรองบอล ใช่ไหม มวยรองบอล แล้วทีนี้ การลงตัวนี้ เอเวอร์ตันก็ต้อง ลงในจำนวนที่ น้อย น้อยกว่า เมื่อผมพูดคนชื่อน้อยปุ๊บหรือชื่อน้อย เอาหน้าขึ้นมาสิอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนะ ใช่ไหม นี่คือการบริหารนะ บริหารเพื่อที่จะให้ประเทศไทย มีอะไรลูก มีทุนทรัพย์เพื่อที่จะมาอะไร มาสร้างถนนหนทาง มาจ่ายเงินเดือนข้าราชการไทย มาจ่าย อะไรหลายๆอย่างที่ มันเกิดมาแล้วแต่เราไม่อยากจะให้เกิดใช่ไหม ใช่ไหมบางคนถามพ่อแม่ พ่อไปไหน ตอนที่อยู่ในท้องอะ ตอนที่อยู่ในท้องปุ๊บ เกิดก่อการรัฐประหาร พ่อไปกรุงเทพไปนนทบุรี หรือไปที่ใดที่หนึ่งของประเทศไทย ครั้งสุดท้ายนั่นเนี่ยออกมาอุแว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 โตมาปุ๊บแม่พ่อไปไหน แม่ก็ได้แต่ว่า พ่อมึงไป ชุมนุมประท้วง การก่อรัฐประหารกับเพื่อที่จะให้มีประชาธิปไตยเต็มใบ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหม แล้วทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ มันก็จะยาวไปเรื่อยนะลูก เวลาเราพูดอะไรออกมา นะจำไว้หน่อยนะ